นี่ทุกคน ปอโตหวานสี่โตด่างนี่นะ
ความฮักความฮักเอานี่
โอ้ยซื้อบ่เวียน หูพี่เด้ออันนี้นะ
เพตะลู
อืมตำเพชรแต่โล
สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้า มื้อนี้ก็มาพบกับ Larnoy saoputhai ตัวดำคือเก่า มื้อนี้นี่เฮาเอาสิมื้อบ้านบ่ไร่ทุกคนเอ้ย แต่มื้อก็แล้วเวะอยู่เฮือนเฮาหมดได้จังได้มื้อ เฮาสิมานึ่งข้าวก่อนทุกคนเอ้ย นี่ไปเจ้าก็
Larnoy ใส่ข้าวแล้วจังไปเกลือหมูเกลือไก่ทุกคนเลย ล้างถ้วยแล้วค่ะกลับมาปิ้งเขียดเธอไม่เท่าทุกคนเลย เขียดหน้า เขียดแม่ไข่ นะไข่โอมัน เอาห้ำ เกลือหมูกันทุกคนเอ้ยบ่ได้ต้มบ่มีอันต้มบ่ได้ไปเอาบดอยู่ไห้ ฝนตกทุกคนเลย กระตก อืมกินดีๆ หมูห้าวนาทุกคนเลย เกิดมื้อเช้ามื้อแลงเคยบอกทุกคนเคยอยู่ใดทุกคนเอ้ย มันหูหู คน ตกแห้งแล้วทุกคนเลยห้ามเกิดใกล้แล้วห้ามจะไปยามมันซ่อนไปยามมันซ่อนทุกนะ ว่าถ้าไปยามมันนั้นแน่ซ่อนอยู่กลางหน้า เป็ดตัวนี้นะกำลังเป็นโจรทุกคนเลย กำลังเย่อ ไปหาไปเกิดตัวอยู่คอไปเกิดเป็ดใหญ่กับไก่ เกิดเป็ดเกิดไก่แล้วฮะกับไปยามบางซ่อนทุกคนเลยฝนตกเมื่อคืนนี้ก็ตกแต่บ่แห้งบ่เลยแต่ตกเมื่อเช้านี่ได้แห้ง ไปยามเบิ่งว่าสิชื่อหรือบ่ป้าทุกคนไปเบิ่งนำกันว่าสิมาหรือบ่มา คน มาลุ้นเบิ่งด่างนี้ว่าสิมาหรือบ่มา นี่ทุกคน มาปลาดุกทุกคน จะโตด้วยนี่นะ มาแล้วมาแล้วทุกคนเลย อยากมื้อนั้นน่ะบ่มามาตัวเดียวอยากนี้ เอาบ่อ้อหาเยงทุกคนนะ กุ้งหอม นี่ทุกคน ปอโตหวานสี่โตด่างนี่นะฮู้ มาแล้วทุกคนเอามาแล้ว หวานสี่โต ฮู้หมานหมาน ป้าทุกคนบัดนี้ไปยามเมืองด่างอยู่เฮ้อนั้นคนเลยด่างอยู่ท่านไปไปดูน้ำกันว่าสิมาหรือสิบ่ ทุกคนมาลุ้นด่างนี้ทุกคน ด่างนี้สิมานบ่ ลุ้นลุ้นลุ้น ใบกับไม้งัด หมานกับปูทุกคนเอ้ย ด่างนี้นะบ่หมานป่า มันกระปูตัวนึงด่างนี้บ่หมานแล้วทุกคนเลย มาทุกคนด่างนี้อยู่นี่ลุ้นเบื้องด่างนี้ทุกคนว่าสิหมานบ่ สีนักนะ นี่ทุกคนมันปลาดุกอีแล้วทุกคน โอ้มาแล้วด่างนี้กะ มันปลาดุกจักโตมันก็ อู้มันปลาดุกสองโตทุกคนด่างนี้นะ อู้มาแล้วมาแล้ว ด่างนี้มันสองโตคือแต่คืนนี้จะมาทุกคนเลยนะห่างเทียนเฮนแล้ว กระปูกิน เจ้ามันถือแต่คืนนี้ มันคืนนี้ก็ฝนตก แต่ตกบ่ได้แห้งก็เลย ไปทุกคนไปยามเมืองด่างนั้นอีกยวนเธอเถิกบ่ได้ทุกคนเลย ไปทุกคนไปลุ้นนำกันอีกว่าสิหมานบ่ มาทุกคน มาลุ้นด่างนี้ทุกคนอยู่นี่ หมานบ่ด่างนี้นะ เออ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 ลาด ด่างนี้บ่มีไหมฮะ บ่หมานทุกคนเออด่างนี้นะ เพราะบ่ก็ บ่หมานด่างนี้นะ มันแปดโพดทุกคนเอ้ย ยามซ่อนเมิดแล้วทุกคนเอ้ยป้าทุกคนไปยามแยงมันนี้แยงอยู่เหือนานสูตรท่านทุกคนเหือรูปมัน ป้าทุกคน ไปลุ้นน้ำกันว่าสิหมานป่าพี่เด้อ นั่นทุกคนแยงอยู่บนโฮนั่นแหละสีฟ้าๆนั่นแหละ ลุ้นลุ้นทุกคน แยงเจออยู่เออหน้าสุดท้ายทุกคนเอ้ย คือมีแต่ขี้เหงื่อ ปลาซิววะ มาป่าไปเด้อ นี่ทุกคน ปลาซิว ปลาซิวกับปลาปลาเพื่อนน้อยๆนี่ ปลาซิวกับปลาคอทุกคนนะ มือขวาเอาก่อนทุกคนเลย ปลาปลาคอทุกคนกับปลาซิว ปลาซิวน้อยค่อยสำตูกับปลาคอน้อยตัวหนึ่งแยงนะบ่มันคือซ่อนทุกคนเอ้ยปลาอีดพร้อมนะปลาอีดน้อยแยงบ่มันคือซ่อนแลทุกคนเอ้ยบ่อนเสื้อแยงกะถ้าเป็นอันทางน้ำใหญ่แบบนี้นะเฮาจะเอาแยงเสื้อทุกคนเอ้ยถ้าอันทางน้ำน้อยๆนะเสื้อซ่อนเอาเสื้อแยงกะเฮาจะเสื้อเฮอหน้าสุดท้ายทุกคนเอ้ยที่น้ำไหลลงมาแต่เทิงพุ้นน้ำไหลลงมาแต่เทิงพุ้นแล้วก็มาเสื้ออยู่เฮอหน้าสุดท้ายยามมันป่าลงทุกคนเอ้ยยามนี้นะป่ากำลังลงแต่ก็บ่แม่นสัตว์ลงหลายปะเลยเดินเดินต่อไปทุกคนเอ้ยป่าลงหลายปลาซิวปลาพี่เหลือก็ลงหลายเดินต่อไปนี่นะนะทุกคนป่าเฮากะปลาซ่อนปลาแหยงเฮากะได้จักตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันปลาดุกหกตัวทุกคนเอ้ยปลาคอตัวหนึ่งปลาซิวกระปูตัวหนึ่งปลาคอน้อยถือแหยงทุกคนเลยปลาซ่อนเฮามันปลาดุกมาได้ทุกคนเอ้ยปลาทุกคนวันนี้เฮากับเมื่อหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทุกคนเอ้ยมื้อนี้ย่านแต่ฝนลิ่นมืดมืออยู่ทุกคนเอ้ยครึมตึมซึมอยู่แบบนี้นะย่านแต่ฝนลิ่นมืดมือเลยจากสิมือได้หรือบ่บ้านบ่ไล่กันทุกคนเอ้ยเพราะว่าย่านทางยะทางยะเลยรถจักรไปบ่ได้มันเป็นดินเหนียวฟังเบิ่งทุกคนเอ้ยฟังเบิ่งฝนนี่แหละถ้าฝนเช้าตกกะบางทีเฮาก็มือเฮามาปิ้งปลามันนี่ก็ทุกคนเอ้ยเฮาจะปิ้งเอาสองโตทุกคนเอ้ยกายหั่นกะขังไว้มันยังบ่ทันตายเฮาปิ้งปลาแล้วเฮาก็มาโค่มันแข็งทุกคนเอ้ยโค่มันแข็งตำแจ่วตำใส่แจ่วแซ่บเสื้อเกลือหลายคนจี้มาขีดจี้พักตำแจ่วทุกคนเลยตำแจ่วแมงแข้งปิ้งปลาก็ยังบ่ทันสุกไฟมอดทุกคนเลยจี้กับปูค่ายตำมันแจ่วแล้วแล้วก็เฮามันแข็งขึ้นทุกคนเอ้ยสิตำพร้อมกันนะย่านมาคิดบ่เละทุกคนปิ้งปลาหักกระสุกเลยทุกคนเลยอืมเหียมเอาห้อยอยู่อืมเดี๋ยวคนแจ่วมันแข็งเขาก็แล้วเลยเป็นแต่แซ่บอะไร ปิ้งปลาดุก อืมทุกคน พาข้าวเฮากันแล้วเลย มีตำมะโถปิ้งปลาปิ้งกระปู มาเด้อทุกคนกินข้าวเช้านำครอบครัว Larnoy มื้อนี้ก็กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาไม่เท่าพร้อม แนวกินเฮาก็หลายแนวอยู่ทุกคนเอ้ย
มันบ่ได้อืม
ชอกไว้ก็บ่
อืม
อืม แซ่บเนาะลิงเนาะแซ่บปิ้งปลาดุก ปิ้งปลาดุกมัน
แจ้งโจรน่ะเฮ้ยเงี้ยเด้
เฮ็ดใช่ได
มันมาถึง
เนี่ยนะเจอโจรนะ
อืมเฮ็ดเจ๊ของแข็งจ้ะ
เฮ็ดแท้ มันขีดหลายไปมันแข็งอีก
เบื่อว่าข้างของพื้นเลย
เนี่ยใดอันบัวนั้น
ล้มละ
เที่ยวไฮอะ
ถอยกลับมา
ไฮคือ ไก่ดันนกกกเนี่ย
มันที่ขาวแหง เก็บมาเนี่ย
คุณโจ๊กทำก็ยากทั้งนั้น
เมื่อนั้นฝนประตูแห้งกับญาติเราดิเนาะ
ทางยากอะรถซุก คนนึงไปซุกคนนึงไปจูงรถ
เริ่มดิ้งจุก
โอ้ย
เอาเขา
เอาแล้วตุ๊ก ง้างเอา
ย่างเพิ่นมันไก่ตัวมันมันก็คือ
ความฮักนะความฮักเอาอยู่
แม่
เนี่ยเอาไป
น้ำสบายดิ้ง
ความฮักอ่ะบ่อยู่บ่จกกับไป
ฝนตกกับแข้งน้ำแกงก็อร่อยค่ะแน่ เอากัน เสียบตำมะทูกัน ตำมะทูไปก่อน มื้อเช้านี้นะกินข้าวแล้วนะพอดีอั่นฝนตกยังบ่ย่าทุกคนเอ้ย ฝนตกยังบ่เซา ฝนจะกระตกเช้านี้บัดนี้เราก็สิได้มื้อทุกคนเอ้ย ตอนนี้กระเทงละ ว่าวันโซนเสาเอมือทุกคนเอ้ย แต่ว่าเสาเอข้าเวเฮาก็เลยโซนน้องมือคือเก้าทุกคนเอ้ยเอาน้องมือนำมื้อนี้กะ เอากระต้าอันเมื่อนฝากแม่บ่ไล่ทุกคนเอ้ยแล้วก็ขนม เมื่อน ตอนสาวมีไส้แล้วก็เมื่อนฝากแม่นายพร้อม ป้าทุกคน ย่านแต่ทางยะเพราะว่าฝนตกแห้ง ป้ายะกะมือ ป้าทุกคนทางกะยะแห้งทุกคนเอ้ย แต่ยะกลับไปทุกคนเอ้ยไปน้ำใจ ยะแห้งทางนะ ไป เออ ฝนตกแห้งเมื่อเช้านี้ทางก็เลยยาก โทรหาบ่ไล่แต่เช้านี้นะทุกคนเลยโทรหาว่าสิส่วนบ่ไล่ใส่เบส แต่ว่าพอดีฝนตก บ่ไล่ก็เลยไปหน้า อ้าทุกคนไปทางเริ่มมัน ป้า เอ้ย บ่มีหนทางไปทุกคนเอ้ย อาจจะพอได้ เออป้าทุกคนมาฮอดนี่นะ ทางยากแห้งทุกคนเลยขับรถกับบ่เก่งเจือกซ้ายเจือกขวาอยู่ เฮ้อน้องทุกคนเฮ้อน้อง
สบายดีทุกคน
เฮ้อน้องถือกระต่าเฮ้อ ก็เฮ้อน้องจับกล้องเฮ้อพร้อม ป้าทางนะจับแล้วแม่กระต่ากัน โอ้คันแขนเด้ บ่อนนี้นะมืดมืด หาน้องลมนี่เสืออาบันแหละ อ้าย โอ้ยระวังได้เฮ้ย มือแห้งที่ดินเหนียว โยโยโย อ้า เออ สร้างกระหอดบ้าน วังหินทุกคนเลย ฮอดโผงกบ้านใส่คนสิบแล้ว อ่าน้ำโพยหลัง ไก่ทงหน้านี่ไปก็ฮอดบ้านนะปอดทุกคนเออฮอดบ้านบ่ไล่ มาฮอดเฮินบ่ไล่แล้วทุกคนเอ้ย พี่ต้มเด้ ไปล้างขี้ต้มก่อน สบายดีไหมอ้อ
สบายดี
กินข้าวง่ายนะบ่
ยัง
เออ <laughs> ได้เพื่อกินง่าย
อย่าหล่นป่า
อืม
เอาคำมาลง
แล้วเขาอัน เอาไปล้างนะขี้ตุ่ม
เออไปล้างให้เป็น
แล้วคนหัดเลื่อนไปเฮินไปเลย ส่งปืน ต้มปลาซิว
ปลาซิว
เอากระต่ามาฟะกระต่าอัน
โอ้ได้กระต่างงามมะลิ
พอสารมือว่าไล่ไปเซอร์เวสเมื่อนั้นแหละ
ได้กระต่างงาม
แล้วก็ขนมมาตอนสาวไม่ใช่เลย ไม่น่าเดี๋ยวเราอยู่เฮิรนบ่เนาะ
ที่ไหนก็เลย
ไม่ได้ว่านะ
เอออยู่อยู่
เอาอัน ขนมไปฝากเรา
ยังทันได้มาไปกินข้าวเลยนะ
อืม
เกียงทำไม
คล้องนะเพราะอันสารช่างบ่แล้ว
งามเถอะเนาะ ต้องอ้อมมุดไปกับป้า
ไปเซอร์แล้วสาวไม่ใช่นะ
ไปกินข้าวก็และแกงใหม่
อืม
นี่นี่จะใส่อันนี้หล่น
นี่เป็นปลาซิว มาเอาอันนี้อันมาเฮือนไม่น่ายต้มพร้อม
อืม
อีเฮือนวาดนี้ได้น้อยนึงหมดกินเวิร์ดยังบ่บ่ได้ไปอยู่หน้าตุนุงอีเฮ็ดบี้อยู่หน้าเฮ็ดโหหน้าแค่มันดงพู
อืม เออ
ไว้สือบ่เวียนซ้ำ ยังทันผ่าน
ยังยังยังเด้อ
คลิปเขาสั้นชั่วโมงนั้นผ่าน
เออ เอาโลด
เอี้ยวเยอะเข้าบ่
มันเนี่ยนั้นดอก ป่ากันเนาะ
อืม
ป่าหึ่นแน่นี่นะแม่นป่าลงเด้อเอาโตมันฝนตกหลายเด้อ
เฮาพยายามส่วนเมื่อเช้านี่นะ
ได้บ่
ได้ปลาดุก
อืม
ห้าหกตัวส่วนนะหื่นให้ได้หน้านะหื่นท่าน
อืมเราไล่ว่าคำมาดอกฝนตกว่ะแม่ว่าเขามาหน้าเฮาไปแล้วมันนี่
แซ่บบอกขนมนะ
ใช่อืมจำปะอืมอืม
ขนม
กินขนมชมพู่กับ
เจแล้วบ่ก่อย
ชอบช็อกโกแลต
เอออีเมเอาหุ้นเร็วอันนั้นเอาเสื้อตู้เย็นไว้ยังบ่ทันได้อันนึงยังบ่ทันได้เฮ็ด
ได้ไปเบิดบ่บ่ลงหนองเลยเจนหื้นนี่แหละ
อืม เอ็ดกินแล้วบ่อยู่เฮือนนี่นะ
ยัง
อ้ายแล้วมาจะไปดินน้ำลาวใส่อันขี้ไปซิวทุกคนเอ้ยแม่บ่ไล่เพิ่นสิเฮ็ดหล่นไปซิวน่าไปได้ตัวนี้
อืม
อืมข้าวล่ะ
คนวันนี้เฮากลับไปเฮือนไม่นายทุกคนเอ้ยเออแต่แพงเด้อเนาะสามีใส่เนาะ
มื่นตาเลยแหละมื่นตาเลย
อืม ปะ
ยางนะยังไม่ได้ได้
ไปหาแม่นายปะ
ดีอยู่ดีมีแห้ง
ได้ขนมมาฝาก
เป็นได้เหลือเดี๋ยวนี้นะ
ขนมและขนมพร้อมกล้องหนึง
เออมาบอกว่าเท้าบอก
โดย
สาธุเอ็กคลิปก็เฮ้มันได้เฮ้มันหึนเด้อ
มา
โดย
เงินประเทศเลิกประเทศเลิกก็เฮ้ได้โฮมไหลลูกหลานอันนี้แหละผู้มามอบเฮ้นี่แหละอยู่ดีมีแห้ง
บ่ลูกหลานเพิ่นเลิกปะวะ
เป็นสมพรป้า
โอ้ย
สามไร่
อันนี้นะยังดีกูได้ประทันได้ต้ม
ลูกหลานมาแต่บ้านเลย
เออ อันนั้นลูกในขายบ้านพุทธแข้งหลานพ้นอันนี้นะ
หลานไม่เท่าขาย
ลูกเอ้ยบ่โหด
แล้วก็ไปตั้งน้ำพร้อมมาเฮ้ย
ลูกในขายแม่แม่มานะจะขาย
เออแล้วก็จ้างน้ำมาเฮ้อเอาแม่บอกคำไล่เท่านั้นแหละลูกสะละลูกเผลอลาลูกไผลา
เออ ลาผมบอกนะเมื่อกลางคืนแล้วเอาเงินมาพันหนึ่ง
ตำหูทุกคนเอ้ย
อืม
ตำหูพี่เด้ออันนี้นะ
หายจะหาบ่
เพชรตะลู
อืมตำเพชรตะโล
เอายา
เพชรตะโล
เอายา
เดี๋ยวออน
นี้ได้พันหนึ่งทีนี้ได้ ร้อยของป้า
ได้บ่อนมือละว่านะ
อันได้อยู่ดอกเพิ่นตามตามที่เจอได้อยู่ดอกมือสองว่า
มันกินแต่อันนั้นบ่
มือสองว่าบ่ได้หลายอยู่เนาะซะเนาะ
เออ อืม
อื
ตามตามที่เจอได้มือสองว่า
ม อยู่บ้านเฮาเสือโบได้มีได้ได้ผู้เฮ็ดฮู้นะมีอยู่กับบ่หลายคน
มันชอบ
ดำเหินดำเลอ
ได้แล้ว
บ้านปกคอยนี่จะอึดไปไหน
อื
กินแล้วบ่
ม
โอ้
เอ็ดหู
โอ้
อืมคักอะไรเนาะ
แต่ถ้ามีเอาบ่
อืม
<laughs>
หักตู้
เอาบ่บักอะไรนะกินอันนั้นบ่มันไม่ได้กินข้าวแหละนะกินอันนั้นวันนั้นเราหากินข้าวสมอย
ตำเพทุกคนเอ้ย
จำหูเพจำหูเพกระหลงทาลูกเผือทาลูกไผ่
<laughs> ไม่เท่าเพิ่นตำเพ
เออเห็นเพิ่นแล้วเอาลูกเผือเอากันลูกชายล้านนี่เลย
อืมเขาเจ้าตำอันนี้ทุกคนเอ้ยตำหุตำเพหลายคน อยู่แถวบ้าน Larnoy อั่นบ่มีทุกคนเอ้ยส่วนหลายน่ะบ่มีคนเฮ็ด อันนี้น่าจะแม่นตำซิ้นทุกคนเอ้ยอืมเพิ่นจะเฮ็ดแบบนี้ อยู่เฮือนนั้นเขาก็ตำทุกคนเอ้ยอยู่บ้านนาปอดเขาตำซิ้นตำเพหลายเฮือนอืมแต่เพลงนี้เนาะอันสองโตนั่นเด้อันเพ้ออันอันอันบ่ม่อนบ่
คอยกับโคบอกไม่มีเลยไปบ่หาเลยหาเจ้าคนไหน
อันนี้นะห้องข้าวกับบมอน
อื
ว่ามีเคยซื้อเรา
ม นี่ทุกคน
มันยาก
ตาแพงทุกคน
อันนั้นพอมาส่องต้องวัด
อืม <laughs>
แต่จะแพงก็ต้องดูบนมแม่
มาจะไปด่านบ่
บ่หาตั้งมาดินแต่ซื้อ
เออ
<laughs>
มาที่ชื่อ
มาหาไอ้คิดจะกินทอนอยู่โหนี่มาไปเที่ยว
เอาหนาวละผมมือผมมือ
ไปให้
จะเพื่อไปหน้านะที่มอนบ่รู้เพื่อแม่ก็อยู่
จุดขึ้นน้ำ จุดขึ้นน้ำ จุดขึ้นน้ำนี่จะได้
<laughs>
ตกได้
ตาแพงแน่เนาะตัวนี้ก็เนาะ
ตกตกได้ฮะ
ที่หามัดนี่นี่แน่ๆ
เฮ็ดห้าบ่เป็นเลยเถอะ
นั่นตกเต่งได้
ตกเตกได้น้ำตกเลยเฮ้ยนุ้ย
ตาแพงนี่คน
มันกำลังอ้อตัวนี้เหรอ
เออแล้วก็เด้อวันนี้นะเฮายันฝนตก
เออมือดี
เออ
โชคดีอยู่ดีมีแห้งเด้อสุดโตก็ดีเด้อ
อยู่ดีมีแห้ง โดยอยู่ดีมีแห้งมื้อก่อนเท่านี้
ถามคู่เธอได้เงินได้คำ
อยู่ดีมีแห้งทุกคน
อืม
อืมกินข้าวหลายคนเนาะ <laughs> เป็นตาแซ่บกินข้าวกับพี่เลอ
ก็ไปน้อย
ก้อยปลาหล่นปลาชุบลูกไม้
อืม อืม <laughs> อันนั้นเฮาย่านฝนตกเฮาว่ามาครอบเฮามื้อก่อนบัดนี้
อืม
อยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีไม่แห้ง
อืม
อืม
<laughs> มื้ออื่นถ้าฝนบ่ตกก็มาอีกถ้าฟังเบิ่ง
อืม อืมมาอีก
<laughs> มื้อก่อนบัดนี้ เอามือก่อนทุกคนเอ้ยยันฝนตกมาอีมันเป็นสีมืดๆมาอีแล้วยันฝนตกห่ำหน้าทุกคนเอ้ยคือฝนจะตกอีแล้วนี่มืดครึ้มมาเลยทางหน้าพูทางบ้านแล้วด้วยโอ้ ว้าวที่ได้ลมนะทุกคนมาฮอดกลางทงนานระหว่างบ้านนาปอดกับบ้านไซพลสิมทุกคนเอ้ยนะทุกคนอันผู้สีฟ้าๆนั้นงามมาเลยอันผู้อันนั้นแหละทุกคนเอ้ยที่เฮาไปกับคำกับเขาเบาท่อนทีมงานเบาม่อนมื้อนั้นนะผู้ตุปุ้นแหละงามมาเลยทุกคนสีฟ้าคักมันครึ้มฝนเลยมันสิเห็นทุกคนเอ้ยถ้ามันแดดนี่เหลียวไปก็สีพอแต่เป็นเมาะๆหน่อยนึงบ่เห็นคักอันนี้มันครึ้มฝนเห็นคักทุกคนเอ้ยนะเฮากล้องแล้วก็บ่คักบ่เลยถ้าเบิ่งด้วยตาเปล่านี่สิเห็นงามกว่าในอยู่กล้องเลยอืมฝนจะตกอีกแล้วนะมืดมามืดมาผู้สิฮอดเฮือนหรือบ่แล้วทุกคนเอ้ยยันแต่ฝนห่ำนำทาง
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนแล้วทุกคนเอ่ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย